สวัสดีครับผม Bundit Ungrangsee วันนี้มาให้ความรู้เจ๋งๆกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความสุขในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องดีๆทุกอย่างนะครับ วันนี้จะให้เรื่องอะไรเรื่องวิธีการชนะการโต้เถียงทุกครั้ง มีใครต้องอยู่ในสภาวะนั้นบ้างคือต้องโต้เถียงกับคนอื่นและยิ่งสมัยนี้เป็นสมัยโซเชียลมีเดียนะครับ เฟซบุ๊กเนี่ยแหมมีการโต้เถียงอะไรกันเยอะไปหมดเลยเกิดใครขึ้นมาตอบโต้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโอ้โหบางทีเห็นเป็นพืชเลยยาวไปหมดเลยนะครับหรือว่าพันทิปอะไรเงี้ยโอเคผมมีให้ทิปเลยหนึ่งข้อไม่ต้องคิดมากมีข้อเดียวเลยวิธีการชนะการโต้เถียงนะครับ อย่าโต้เถียงเลย ให้จบไปตรงนั้นเลยฮะปิดปากตัวเองใครว่าอะไรมาใครมีความเห็นต่างกันอะไรเนี่ย คุณก็ปิดปากตัวเองซะไม่ต้องโต้เถียงเพราะอะไรรู้ไหม คุณจะไม่มีทางชนะไม่มีใครในโลกนี้ชนะการโต้เถียงนะครับเรื่องนี้ confirm จากเดลคาร์เนกี้นะครับเดลคาร์เนกี้เป็นคนที่เขียนหนังสือชื่อว่า How to Win Friends and Influence People หรือว่าวิธีชนะมิตรและจูงใจคนนั่นเองนะครับซึ่ง เขาได้สอนคนมาเยอะมากแล้วเขาก็ได้เห็นธรรมชาติของคนเนี่ยก็เลยเอามาสรุปเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็ย่อหนังสือเล่มนี้เอาแบบเจ๋งๆที่มันแบบใช้ได้กับเมืองไทยเนี่ยแล้วเอามา เผยแพร่ก็มันก็ ใช้ได้ดีมากเลยคนชอบมากเลยชื่อว่าหนังสือชื่อว่าชนะใจนะครับหนังสือเป็นหนังสือเสียงชื่อว่าชนะใจผมทำร่วมกับแมรี่เพราะว่าแมรี่เนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่า เป็นใช้ชีวิตแบบนั้นเลยใช้ชีวิตแบบ สิ่งที่เดลคาร์เนกี้สอนทุกอย่างเขาใช้ชีวิตแบบนั้นเลยอ่ะเขาเป็นคนที่ มีคนรักมากเลยนะครับเพื่อนๆเขารักเขามาก วันนี้เนี่ยเนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบถือ product ตัวเองถือสินค้าตัวเองเท่าไหร่มันรู้สึกกระดากมือยังไงไม่รู้นะวันนี้ผมต้องเชิญคนที่ฟัง audio ชุดนี้เนี่ยแล้วได้บทเรียนไปแล้วก็ได้นำไปใช้เดี๋ยวเราเชิญเข้ามาเลยดีกว่าครับเอิร์กเอิร์กนะครับเชิญเข้ามาเลยเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงน้องเอิร์กเอิร์กแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ เอิร์กนะคะ เป็นเจ้าของเพจ eark.com ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ด้วย
เอิ
เกี่ยวกับความงาม
ร์กเอิร์ก เอิร์กเอิร์ก .com นี่ก็รู้สึกมีคนตามเยอะนะใช่ป่ะ
มีบ้างค่ะ
เฟซบุ๊กก็คนตามเยอะ
มีได้มาจากพี่บัณฑิตเนี่ยที่แชร์นะ
<laughs> จริงเหรอแต่คน มีคนบอกว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลถึงขนาดเน็ตไอดอลนะแต่เขาไม่ค่อยชอบคำนั้นนะครับเขาชอบคำว่าอะไรมากกว่า
ก็จะเป็นเหมือนกูรูหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าเป็นนักเขียนความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบ
โอเคโอเค ลองไหนลองเล่าให้ฟังว่าได้บทเรียนอะไรที่จะแชร์ที่เป็น บทเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องการชนะใจคนเกี่ยวกับเรื่องการที่ ความสัมพันธ์กับคนเนี่ยที่ได้บทเรียนจากเล่มนี้ไปนะครับ
เราต้องบอกก่อนว่าที่ชอบซีดีอันนี้จริงๆแล้วเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ค่อนข้างต่ำ เป็นคนที่แบบเก็บตัวแล้วบางทีอาจจะพูดจาอะไรก็โผงผางแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งตรงกันข้ามกับซีดีอันนี้
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ในรอบๆด้านเราให้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ได้หลายอย่างเลยก็คืออย่างน้อยคืออย่างเขาอย่างเช่นข้อหนึ่งอย่างเงี้ยคือคนเราทุกคนต้องการเป็นคนที่สำคัญ
อืม อ่าโอเค
เราต้องคิดก่อนว่าเป็นคนที่สำคัญดังนั้นคือทำอะไรก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ
อืม
อย่างที่สองเช่นจำชื่อเขาให้ได้
อ่าโอเค
ทุกคนชอบฟังคนอื่นเรียกชื่อตัวเองมันคือเสียงที่เพราะที่สุดอย่างที่พี่แมรี่บอกนะคะหรือว่า
อืมอืม
ในเรื่องของการเช่นอย่าไปโต้เถียงอย่างนี้ที่แบบว่าพี่บัณฑิตบอกเพราะเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบมีอะไรปุ๊บฉันจะต้องเอาเหตุผลฉันค้านแล้วงัดต้องชนะต้องชนะแต่ตอนนี้ฟังทุกคนก็คือถึงต่อให้เราโต้เถียงไปไงทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง
อ่าอ่า ใช่เออ ใช่ใช่
เขาก็จะแบบเขาก็เหมือนจะเอออแต่จริงๆในใจเขาก็ไม่รับอยู่แล้ว
ถูกต้อง อืมอืม
ก็คือสามารถคือพอฟังเนี้ยคือเอิร์กมีซีดีหลายอันมากแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมาะมากสำหรับทุกคนนะทุกอาชีพทุกความสัมพันธ์เพราะมีความรู้สึกว่าคือพื้นฐานของคนเราเราจะประสบความสำเร็จได้อะเราก็ต้องเริ่มจากการมีความสัมพันธ์ที่ดี
อ๋อแน่นอน
กับคน
ชัวร์
นี่ก็เลยเอามาใช้กับงานด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือน
อืม
Amazing อะตกใจเฮ้ยเขาตอบเรามาดีอย่างสมมุติยกตัวอย่างนะคะว่าเหมือนเราเวลาลูกค้าเข้ามาแบบว่าจิกว่าเสร็จหรือยังไม่ทราบว่าจะพบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราโดนจิกเราไม่ชอบแต่เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเราเข้าใจเขาว่าเฮ้ยคือเขาก็มีหน้าที่ทำอย่างนั้น
เออ อืม อืม เออเออ
แต่เราเนี้ยสมมติว่าเราเป็นนายจ้างเราก็จะไม่ทำอย่างนั้นคนอื่นอย่างเช่นยกตัวอย่างสมมติว่าทุกคนไม่ชอบการออกคำสั่งเราก็จะไม่สั่งเราก็ถามเขาว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมคะมีติดขัดอะไรหรือเปล่าบอกได้นะไอสิ่งที่ขอไปเอ๊ะไม่แน่ใจว่า
อ่า อืม
เหมือนแบบเราถามเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงเสร็จปุ๊บก็ค่อยค่อยตะล่อมถามเรื่องของเราแบบดีๆไม่ได้ไปจิกเขาจนนั่นแล้วผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีคือเหมือนพอใช้เทคนิคนี้มันทำให้ได้คำตอบที่ดีจากตอนแรกคือนิ่งไปหลังจากที่เอิร์กถามตรงๆไปว่า
เออเออ อ่า
เมื่อไหร่ที่เอิร์กบอกแล้วจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เงียบไปแล้วพอนั้น
อ่าโอเค
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณไปก่อนเลย
อ่าโอเคโอเค
ขอบคุณเรื่องนี้คือมันเกิดขึ้นจริงๆเราขอบคุณด้วยความจริงใจว่าเฮ้ยขอบคุณที่เขาได้แบบเหมือนสร้างงานมาให้เราถึงจุดๆหนึ่งแล้ว
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเขารู้สึกสำคัญน่ะงานนี้ฉันไม่พึ่งเธอไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต่อบมาเร็วมากซึ่งทำว่าเอ้ยมันเปลี่ยนไปแล้วก็เหมือนซื้อให้กับคนที่แบบ
อืมอืม อา อ่าโอเค
รักๆหรือในเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังเพราะรู้สึกว่า
อ๋อคือซื้อแจกซื้อซีดีแจกอ๋อโอเค
ใช่ใช่จริงๆแล้วเขามีคือเขาดีทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่รู้คือเขาอาจจะอยากเปิดมุมมองใหม่มากกว่านี้
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งวันนี้อันนี้มันไม่ได้ใช้แค่กับเพื่อนร่วมงานมันใช้ได้กับคนรักคู่ครองเพื่อนหรือกระทั่งแบบครอบครัว
อืมอืม
อย่างน้องพูดอะไรวันนี้ฟังมากขึ้นเหมือนผู้ฟังที่ล้อดีเยี่ยมเจ๋งคือเราต้องอินกับเขาด้วย
อืมอืมอืม
คือรู้สึกอย่างนั้นจริงเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเราดีขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งพ่ออะไรเงี้ยก็ให้เขาพูดเขาจะพูดเล่าอะไรโอเคพ่อดีแต่ว่าเราไม่ใช่พูดแล้วปล่อยไปคือเราก็ต้องจำด้วยว่า
อืม อืม
keyword เขาอะเขาต้องการอย่างนั้นเราก็ถามเขากลับอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ทำให้ความสัมพันธ์รอบๆตัวดีขึ้นรวมถึงการงาน
อ่า
นะ
คิดเมื่อกี้เขาเข้ามาบอกว่าเขาไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> อายโอ้โหกว่าจะเอาตัวออกมาจากกล้องนี่นะเอาต้องบอกว่า <laughs> ไม่ค่อยพร้อมดูไม่ค่อยพร้อมโอเคอ่ะให้โปรโมทนิดหน่อยว่าถ้าเกิดอยากจะตามเกี่ยวกับเรื่อง
วันนี้ไม่พร้อม
health and beauty ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของความงาม360องศาทุกเรื่องก็จะเป็นในเรื่องของแต่งหน้าดูแลผิวสิว
health and เออ เออ เออ
ลดน้ำหนัก
เออดูผลลัพธ์
ศัลยกรรมได้หมดเลย
ดูผลลัพธ์ผลลัพธ์โอเคไหม <laughs> อ่า
ประมาณนั้นค่ะก็สามารถตามได้ที่ erk.com สามารถ search Google ก็ได้ค่ะ ERK-ERK ค่ะก็จะเจอ
อ่า โอเคโอเคสรุปแล้วนะถ้าเกิดอยากจะได้ ซีดีชุดนี้นะครับก็ไปที่ www.bundit.org นะครับ .org นั่นเอง bundit.org หรือไม่ก็ร้านเสียทั่วประเทศนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกคนครับ เราสองคนก็ขอลาไปตอนนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ